ให้อะไรเขา
อ๋อ ให้เป็นเอ่อเข็มขัดค่ะ
ยี่สิบหกก็เจอช่องอีก
เพราะว่าล่าสุดเอ่องานแต่งพี่เมี่ยงแล้วนางไม่มีเข็มขัดเลย
หรอ
แม้แต่เส้นเดียวคิมก็เลยแบบเฮ้ยไม่มีเข็มขัดเลยเหรอเราก็เลยแบบหางานก็ซื้อเข็มขัด
จริงเหรอมันไม่มีเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีเลยเป็นผู้ชายที่ไม่มีเข็มขัด ไม่ชอบใส่ คือไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่มีเลยสักเส้นที่บ้าน
หรอก็เลยซื้อให้เป็นเส้นแรกให้เขาเลยอันนี้
ให้สองเส้น
โอ้โหจะได้สลับชาย่
ใช คงไม่หรอกค่ะ เพราะว่าแบบ ปีนี้คือแบบไม่ได้เน้นแบบพิเศษอะไรอะค่ะเพราะว่าเราต้องเก็บตังค์เยอะ
เน้นใช้งานเนาะ
ใช่ค่ะ เก็บเงิน
พี่จะถามต่อว่าสื่อถึงอะไรที่ไม่กล้าเผย
เออ
คือถึงขัดให้
มันไม่มีความ
ใช่ เออมัดเราไว้หรือว่าเปล่าคือใช้งานแต่งจบ
เออ
เออ เก็บเก็บเงินเลยเหรอ
เออแค่นั้นเลยไม่มีอะไร
แค่นั้นเลย
ซื้อให้ไว้ใช้แค่นั้น
เพื่อให้ใช้ เห็นว่าขาดก็เออโอเคซื้อให้
เออ แล้วเขาว่าไงเหมือนแบบเราใส่ใจรายละเอียดอะไรเงี้ยเพราะเตรียมใช้ชีวิตคู่และเห็นแล้วเล็กๆน้อยๆมีเข็มขัดก็หาซื้อให้อะไรเงี้ย
อันนี้แค่เริ่มค่ะ
อ๋อ
เออ
ของจริงคือมากกว่านี้
เดี๋ยวเราไปดูค่ะ
อ่ากลุ่มจะไทยเยอะเหมือนกันเนอะเราเนอะ
ค่ะ ผมกับพี่นั่นแหละ ไม่มีแล้วค่ะ ก็ก็แค่นี้แค่นี้เลยค่ะ
เออ เออ
ใช่ เพราะว่าเราเราทำหลายอย่างมากเลยค่ะเราก็เลยแบบ
เออ
เดี๋ยวมันจะไม่พิเศษ
อ่าชุดนี่คือยังยังเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ไม่ให้เขาดู
โอ้ใช่ค่ะ อันนั้นนะคือจนกว่าจะถึงวันนั้นเลย
เออ แต่ย่าบอกย่าเห็นบางชุดแล้ว
ย่าเห็นหมดแล้ว
เราเห็นเขาพูดละ
เห็นคนรู้แล้ว
ย่าว่าไงเขา spoil เราไงบ้างเขาบอกว่าสวยมาก
นางก็แบบตาคออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็ต้องร้องไห้
โอ้คิมกี่บาทเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึงที่หมากร้องหรือเราร้อง
คิดว่านางเตรียมน้ำยาไว้แล้ว
เออน้ำตาเทียม
ใช่
ทำไมเราถึงอยากจะปิดเป็นความลับแล้วให้เขาเห็นเราวันจริงเลยเพราะอะไร first impression หรืออะไร
คือมันเป็น tradition ด้วยค่ะ
อ่า
มันเป็นเรื่องอะไรประเพณ
ประเพีณี
ของแบบเก่าแก่ด้วย บางคนเขาก็จะเลือกให้ให้ไปเจอในห้องแต่งตัว แล้วก็ค่อยไปเจอกันที่ที่หน้างานใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย เราก็จะขอทำแบบ คนเก่าคน
อ่าอ่า
ก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เก็บเป็น first moment ที่เขาเห็นเราในชุดแต่งงาน นางบอกว่าคิมก็ส่งรูปที่แบบจับชุด จับแค่ชุดค่ะแล้วก็ยิ้มแบบ ยิ้มหน้าบานมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกโอ้เห็นแค่นี้ก็น้ำตาคลอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆเราอัดอั้นไหมจริงๆเราก็อยากจะปล่อยแต่ว่าแบบเราให้ให้เห็นแย้มนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เราก็คือให้ดูแค่ผ้า
เออ
แล้วก็สีผ้าเพราะว่า
มันไม่ได้
เขาจะได้เอาไปเทียบกับสีชุดเขาอะไรอย่างเงี้ย
คุณอัดแม้พี่คิมก็เก็บความลับไว้จน
อึดอัดนะเพราะว่าคิมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีความลับเลยอะที่อยากจะบอกมากเลย
เออ โตเนาะ
กลัวเมื่อวานโอ้โห
เออ
กระหน่ำเลยอะเมื่อวานหลุดไปแล้วนิดนึง
กลัวหลุดเรื่องอะไรบ้าง
อันดับแรกคือกลัวหลุดเรื่องเรื่องสถานที่
อ่า
ใช่เพราะว่า
ไทยเลย
ที่เมืองนอกใช่ค่ะคือเราเราอยากจะแบบบอกเองแล้วก็ อีกอย่างหนึงเรากลัวคนแต่งก่อนเรา
อ๋อไปใช้ที่ก่อนเราเนี้ยเหรอซ้
ใช่ เราก็เลยไม่กล้าบอก
แสดงว่าเราก็ไปรู้มาเช็คมาแล้วว่าสถานที่นี้ยังไม่เคยมีใครใช้
ถ้าเป็นเป็นนักแสดงคนไทยไม่มีค่ะ
ำอาเป็นคนไทยคนแรกของโลก
โอ้โห่ ลง detail
ใช่
นี่ มันต้องจารึกใช่ไหม
คือต้องการรู้ค่ะ
กลัวมีคนปาดหน้า
เออ
เดี๋ยวสามเอ็ดไม่มีอะไรสั่ง
กลัวมีคนปาดหน้าไม่มีอะไรเลย แค่กลัวว่าแบบ
อะไรนะอะไร
เดี๋ยวสามเอ็ดออกงานอีกนะ
ปาดหน้า
เออถ้าเป็นออกมาอีกเนาะเดี๋ยวไปจะไปหลุดวันนู้น
ไม่แต่หน้าเราดูเลิ่กลั่กนะหน้าเราดูเลิ่กลั่กมากเลยอะตัดจบตัดจบขึ้นมาจะดี
โอ้คิมไม่ชอบเลยคิมไม่ชอบเก็บ
เดี๋ยวมันต้อง งานเดิม เออ
คิมว่าคิมต้องโดนแน่เลย
ก็ใช่ไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิ
ไม่กี่วัน
แล้วถ้าหลุดไปเราบอกคนรอบข้างไงไม่รู้สิปะ
มบอกแล้ว
เออ
หรือบอกให้พี่หมากเตรียมใจว่าถ้าคิมพูดเหมือนไปก็ถือว่าฟังมันผ่าน
เอาจริงๆอ่ะคนที่จะหลุดคือพี่หมากมากกว่า
อ่า
โอเคนะคะ
เออเออเออโอเค
ขอบคุณนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ไอ้สัตว์เอ็ดไม่มีอะไร
เดี๋ยวสามเอ็ดไม่มีอะไรพูด
เก็บไว้สามสามเอ็ด
สามเอ็ดแถลง
ภาพนิ่งก่อนภาพนิ่ง
สามเอ็ด อ๋อเปิดตัวโฆษณา
เออ อ๋อไอ้คิมโบคิมโบ
เพราะว่าที่ที่ที่นี่เหมือนกัน
โอ
โอเค
เค
อยู่เลยได้ไหม
เดี๋ยวไม่มีอะไรพูด
อยู่เลยได้ไหมเปลี่ยน backdrop แล้วกลับได้ไหม
สายตาหน่อยนะ
อ่ะกล้องนี้นะคะคิมขา